ก็คือวันนี้นะครับผมเห็นขนมพวกหนึ่งนะตรงนี้มันกำลังดังใน TikTok เลยช่วงนี้ วันนี้ผมก็เลยไปห้างนะ แล้วก็เดินไปซื้อเลย ก็เลยได้มานะครับเป็นขนมชีสนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มาลองชิมเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BRT Channel นะ ก็คือวันนี้นะครับผมเห็นขนมพวกหนึ่งนะตรงนี้มันกำลังดังใน TikTok เลยช่วงนี้ นะครับผมเห็นเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยไปห้างนะ แล้วก็เดินไปซื้อเลย จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจเดินไปซื้อหรอกแต่วันนี้ผมก็ไปห้างนะ แล้วก็ผมเดินไปดูนะครับ ก็เลยได้มานะครับ เป็นขนมพวกเนี้ย เป็นขนมชีสนะ นี่พวกนี้นะฮะ นี่ที่เขากำลังดังๆนะ เนี่ยไอ้พวกบัวแดงหรือว่าไอเนี้ยไอ้พวกชีสอะไรต่างๆเนี่ยไอ้นี่ก็ดังนะ เนี่ย มีแต่ดังๆแล้วผมไปเห็น ผมเลย อยากลองมากิน นะครับ ก็ตอนแรกๆผมไป ผมก็นึกว่าราคาเนี่ยอันแบบนี้ผมนึกว่าราคาอัน 40-50 บาท แต่ละอันราคาเกือบ200โคตรแพงอันนี้200เลย นี่นะฮะ ได้5ลูกเนี่ย ราคา200แพงมากนะครับอันนี้ก็199ที่ผมจำได้นะ อันนี้ก็160กว่าบาท2อันเนี่ย โอเคครับแล้วผมก็ได้มา4อันนี้ ผมก็เลยจะพามาลองเลยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงคือจากใจผมเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบชีสนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าชีสมัน เอาตรงก็คือ ชีสมันเหม็นนะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะวันนี้ผมก็เลยจะชิมดูว่ารสชาติมันจะอร่อยเหมือนที่เขารีวิวไหมมันเป็นอันนี้รูปวัวแดงนะเป็นวัวแดงอะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหมนะเดี๋ยวลองมาชิมอันแรกเลยผมจะชิมเป็นอันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะ โอเค นี่ ตรงนี้ก็ได้แกะแล้วนะพอแกะออกมาตึงหมดแล้วนะครับมีถุง มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ คล้ายๆลูกเต๋าเลยนะครับ มันก็จะมี3สีมีสีทองสี เงินแล้วก็สีฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทั้ง3สีเลยนะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงมันก็จะมีทั้งหมดประมาณ มันก็บอกว่ามีกี่ลูกอะ30-40 ลูกมั้ง ถึงไหม นี่เราจะมาลองแต่ละรสชาติกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ลองสีฟ้าก่อนนะครับ นี่นะพอแกะออกมาแล้ว กินชีสเลยมันคือชีสเลย มาลองชิมเลยครับ มันน่าจะเหมือนกัน คือรสชาติมัน เค็ม เค็มนะครับ เค็มแล้วก็ แบบ แล้วมันมีกลิ่นสำหรับผมคือผมไม่ชอบชีสใช่ไหม มันเค็มแล้วมันมีกลิ่น อันนี้สำหรับผมไม่อร่อยเท่าไหร่นะครับ ก็นะ มาลองอันต่อไปเลยดีกว่า ขอลองอันนี้เลย นี่แบบนี้นะครับ ขออนุญาตแกะนะครับ คือตรงๆป้าผมเป็นคนไม่ชอบชีสแล้วมากินที่อะไรเนี่ย ชีสมันแบบ อันนี้พอเปิดมามันจะเป็นแบบนี้ เป็นลายพิซซ่าเหมือนพิซซ่านะครับ แกะออก นี่นะ กลิ่นไม่มี อันเนี้ย มันจะมีความเค็มน้อยกว่าไอ้ลูกเต๋า นะครับ ไอ้นี่นะไอ้ที่มันเป็น สามเหลี่ยม นะฮะ มันจะมีความเค็ม น้อยกว่าลูกเต๋า สำหรับผมนะอันนี้พอได้ นะครับพอได้กว่าลูกเต๋านะลูกเต๋ามันคือแบบ สำหรับผมคือมันเค็มแล้วก็มัน มีกลิ่นชีสขึ้นจมูกเลยสำหรับผม ไม่เท่าไหร่แต่ว่าไอ้สามเหลี่ยมเนี่ย อันนี้สำหรับผม พอได้นะครับถือว่าผ่านอยู่นะ เดี๋ยวมาลองอันต่อไปอันนี้ก็จะเป็น สามเหลี่ยมเหมือนกันแต่เป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นอันนี้เป็นจิงโจ้นะครับ นี่เป็นลายจิงโจ้ แต่พอเปิดเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับ โอเค ก็ไม่รู้ว่าเขาให้กิน แบบนี้เปล่านะ แต่ผมก็เห็นคนกินแบบนี้นะ หรือว่าเพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบชีสก็ไม่รู้ อันนี้กลิ่นแบบ ดู เปิดแกะออกมาแล้วเป็นสีเหลืองๆนะ ไอเนี่ยมีความเค็มขึ้นมานิดหน่อยมันจะเป็นเค็มท้ายๆนะ แล้วก็กลิ่นแบบอะไรอะ กลิ่นมันเหมือนแบบ อันนี้มันเหมือนกลิ่นมีความพริกไทยใช่ไหมจริงๆไม่มีพริกไทยหรอกแต่ว่ากลิ่นอะความรู้สึกผม มันเหมือนมีพริกไทยเข้ามา พริกแกงไม่ใช่พริกไทยพริกแกงนะครับ มันเหมือนมีกลิ่นพริกแกงเข้ามา มันทำให้แบบ รู้สึกแปลกๆนะ รู้สึกแปลกๆ แต่ว่า ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ สำหรับผมไม่ค่อยอร่อยนะ ไม่เท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิ้นสุดท้ายกันเลยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง คือ ชิ้นนี้คือ top form คือ คนรีวิวเยอะมากนะครับ ชิ้นนี้เลย แกะออกที่มันเป็นลูกแดงๆนะ คนแบบกินเยอะมากเลย นี่ แกะมาจะเป็น ไอ้มีแบบแดงๆแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ต้องแกะอีกชั้นหนึ่ง ฉีกออกแบบนี้นะครับ โอ้แบบนี้นะครับ แล้วก็แกะออกมา แบบนี้เลย นะครับ หน้าตาน่ากินนะครับ แต่มาดูรสชาติกันเลยดีกว่าว่าสำหรับผมเนี่ย มันจะอร่อยไหม กลิ่นเหมือนนม อันนี้กลิ่นเหมือนนมเลย อันนี้เค็ม เค็มฮะ เฮ้ย เค็มตามท้ายเยอะมาก อันนี้ไม่ไหว อันนี้ไม่ไหวสำหรับผมคือไม่ผ่าน ไม่ผ่านนะครับ ก็ สำหรับผมนะ ให้อันดับหนึ่งเลยคืออันนี้ที่พอกินได้นะ คือนี้เลย ไอ้รูปบัวตัวนี้นะครับ คือไอ้ตัวนี้เลยที่พอกินได้ คือตัวนี้ สำหรับผมนะ นอกนั้นคือเอาเป็นว่าไม่ผ่านเลยแล้วกัน นะครับ ก็โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็หรือว่าเห็นผมแบบ เป็นคนไม่ชอบชีสก็ไม่รู้ เพราะว่าผม คิดว่าชีสมันเหม็น ผมก็เลยไม่ชอบที่จะกินชีสนะครับ แล้วมาลองแบบนี้ผมว่า ไม่ work อะ แต่มันก็ แพงอยู่นะครับ ก็จริงๆถ้าใครอยากลองก็ไปหาซื้อได้นะครับ ตามโลตัส ตามห้างทั่วไปอะครับ ผมก็ไปซื้อจากเซ็นทรัลนะ บริเวณที่มันขาย พวกนั้นต่างๆนั่นแหละ มันมีนะครับ ก็ไปหากันได้นะครับ ก็ราคาแอบแพงไป ไม่แอบดิมันแพงเลยนะครับ ตั้งอันละ200 100กว่านะครับ แต่สำหรับผมราคาแพงแล้วก็ ไม่อร่อยด้วย สำหรับผมนะ บอกว่าผมอะเป็นคนไม่ชอบชีส ผมเลยอาจ จะมองว่าผมว่ามันไม่อร่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย